ครับ กราบสวัสดีพี่น้องอาจารย์ที่มีใจรักนกเขาใหญ่ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมอยู่ในช่อง JM นกเขาใหญ่ต่อดินนะครับ มื้อนี้ทางเราก็จะ มีนกมาเปิดแบ่งนะครับผม ซึ่ง เปิดแบ่งรอบนี้คือ เป็นนกตัวรัก ตัวรักนะครับผม ตัวรักแล้วก็ตัวรักนะครับผม ของผมนะครับผม มีอยู่สองตัวนะครับผม สองตัวนี้ เอา ตัวละ4,500บ่รวมส่งนะครับผมถ้ามันรวมส่งก็คือ5,000รวมส่งครับ ลดให้นะครับผม เพราะว่าผม จะไปเฮ็ดงานอยู่ ต่างจังหวัดนะครับผมจะบ่มีเวลาเบิ่งเพิ่นนะครับผม ก็ ขอบคุณอาจารย์นะครับผมที่ติดตามโดยตลอดนะครับผม หวังว่าโอกาสใหม่นะครับผม ก็จะได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งคือเก่านะครับผม เนื่องด้วยว่าที่การงานนะครับผม จำเป็นนะครับผมจำเป็นต้องขายนะครับผมเพราะว่าบ่มีคนดูแลนะครับผม ตัวนี้ ผมบอกจากใจนะครับผมว่า เป็นนกตัวรักนะครับผม เป็นนกตัวรักแล้วก็ตัวรักนะครับผม ที่ผมซึ่งบ่เคยเปิดแบ่งจักเทื่อนะครับผม ตัวหนึ่งเป็นลูกชายฟ้าใหม่นะครับผมตัวหนึ่งเป็นลูกชายเจ้าฟินแลนด์นะครับผมเจ้าฟินแลนด์กับเจ้าฟ้าใหม่ถ้าไผติดตามผม ตั้งแต่แรกๆจะรู้จักนะครับผมว่าเขาเล่นจั่งใดนะครับผมพ่อเขานะครับผม นกเขาชวาก็มีครับผมนกเขาชวานะครับผมเป็นนกต่อนะครับผม2,000รวมส่งนะครับผม 2,000รวมส่งนะครับผม นกเขาชวานะครับนกต่อคือกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนกตัวแรกเลยนะครับผม ซึ่งผมสิบ่อยากขาย เลยนะครับผมแต่ว่ามันต้องจำเป็นนะครับผม ทำใจลำบากเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผม บ้าน สไตล์การเล่นเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังนะครับผมว่ามันเล่นแบบใดนะครับผม เริ่มต้นจากตัวแรกครับผมเอาเป็นลูกชายฟินแลนด์ก่อนเลยนะครับผมกำลังเหียกโจกๆๆอยู่เทิงหัวผมนี่ล่ะ เสียดายครับผม ครับผม ตัวแรกนะครับผม เร็วๆ เริ่มต้นให้ฟังเสียงซะก่อนนะครับ ดุครับผมนกตัวนี้ดุแฮงนะครับผม เสื่อง เป็น โยนคู่โพ้นคู่ครับผม วนคู่ปีรักนะครับผมตัวนี้ นั่นหาลายที่เสื่องนะครับ เห็นบ่ หาลายที่ปีรักนะครับ ซึ่งผม หวงแห้งนะครับผมนกตัวนี้ครับผมเปรียบเสมือนกองดวงใจของผมเลยนะครับ เป็นนกจังหวะดีนะครับผม โหดนะครับผมบอกเลยว่าโหดนะ โอ้ ซูเปอร์แมน รับประกันครับผมพ้นคู่ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมถ้าได้แก้ปลาจักหน่อยนะครับผมบ่พลาดครับผมนกตัวนี้ เอาไปเลยครับผม5,000รวมส่งครับผมกันใจขายนะครับ ตัวนี้พอเพิ่นขายไป25,000นะครับผมเป็นเจ้าฟินแลนด์นะครับ สไตล์ทางนกนะครับผม ทางนกอัดนกอย่างเดียวนะครับผม ไผมักสไตล์บ่าดูดันนะครับผมตรงตัวนี้นะครับผม เพิ่นให้บุตรชายมาตัวเดียวนะครับผม ผสมมา แบบโดนครับผมเจ้าฟินแลนด์นะครับผมให้ ส่งลูกมาตัวเดียวครับผมแพง เพิ่นแพงลูกคักนะครับผม เอาโอเคครับผมจะบ่ได้บอกหลายนะครับผม ซ้ำแล้วครับผมเสียดายนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดเอาไปก็ฝากดูแลต่อได้เลยครับผม บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ซึ่ง นกประเภทนี้หายากนะครับผม พระลา เลือกเลี้ยงนะครับผมนกบ่ได้มีข้อเสียแม้แต่ อย่างเดียวนะครับผม สำหรับนกตัวเมียนะครับตัวเมียก็มีนะครับตัวนี้ เลวัดนะครับเลวัดห่วงดำ ห่วงดำนะครับ ใครอยากได้ไปเฮ็ดสายนะครับผม เลวัดนะครับ ตัวนี้เป็นนกเลียนครับ สายเลียนครับผมซื้อมาบักแพงหนึ่งครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใด อยากได้นกเมียไปไว้นะครับผมเอานำ 1,000 บาทพอครับผมเอา 1,500รวมส่งครับ กันใจเท่าเลย เอาไปละ นะครับผม ก็ สายผสมนะครับผมถ้ามักนกเขาแขกผมก็มีให้นะครับผม เปิดไปในราคาเอาคู่ละ200 บาทพอนะครับผมเป็นงานเรียบร้อยนะครับผม คู่ละ200นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของเพิ่นนะครับเด้อบ่แม่นอยู่ในฝูงรวมนะครับตัวนี้เป็นลูกของเพิ่นนะครับตัวนี้พ่อแม่ นะครับ นกเขาแขกนะครับ ตัวนี้คู่เกียร์ครับผมคู่ฟูฟูนะครับไม่เวียกเข็ดนะครับ200 บาทครับผมมีสี่คู่นะครับผม สี่คู่นะครับผมคู่ละ200 บาทนะครับ มีแต่ขุมกับขุมนะครับผมโอ้ ส่วนนกตัวเมียอีกตัวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นลูกเจ้าฟ้าใหม่นะครับ เป็นพี่สาวของเจ้าหน้าบิวนะครับผม ตัวนี้ผม เห็ดผสมเองมาก็มือ พร้อมไข่มากนะครับผม สายวิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ตัวละ 1,000 บาทที่กันนะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับผมเพราะว่านกหลายตัวนะครับ 1,000 บาทนะครับ 0644715945 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพระเอก ตัวต่อไปเลยครับผมพระเอกจ่องนะครับผมเจ้าหน้าบิวนะครับ นี่นะครับผมนกคุมก็มีนะครับผม นกคุม สำหรับพายุอุบลหรือว่าไก่เคียงก็แบ่งได้นะครับผมนกคุมตัวนี้เป็นนกตัวที่ เก่งมากเลยนะครับผม นกขุมมันก็แบ่งให้กันนะครับผมในราคา 2,000 บาทนะครับผมนกต่อจึงเชื่องนะครับผม เฉลยบ่ต้องบอกนะครับ เฉลยนี่อุ้ย หลายครับผมอาจารย์ ว่ามันคักเติบเลยนะครับ ขุมให้เบิ่งหลายบ่ได้ครับมันเป็นสัตว์สงวนครับมันทรงยากครับ มี2ต่อนะครับผมตัวนี้นกต่อหนึ่งครับตัวนี้เป็นเจ้าหน้าบิวนะครับผม เอาไหมลูก ตัวนี้เป็นนกแลนนะครับผม นก แลนคู่นะครับผม พระเอกช่องนะครับ ตัวนี้ก็เสียดายครับผมแต่ว่ามัน ด้วย ภาระนะครับผมซอยๆกันไปครับผมอาจารย์ตัวนี้ผมก็เปิดไว้ 5,000รวมส่งคือกันครับผม เจ้าหน้าบิวนะครับผมจึงเชื่องแล้วนะครับผม เป็นนกตัวรักเลยนะครับผม ที่ผมฮักมันคือกันนะครับ บ่แพ้ตัวหันเลยนะครับ เอ้า เอาเนอะ ชานกับแบงนะครับผมชานเอาน้ำพันเดียวนะครับผมชานนะครับผม แบงเบิดละพี่น้องมึงพักนกจักปีนึงมันกันนะมันจะเป็นยังไงครับใจจะขาดบ่ <laughs> ตัวนี้เก่งครับผมนก เจ้าหน้าบิวนะครับ ถึงแม้จะบรรยายบ่เบิดบ่หยังกะ ขออภัยนะครับผมคลิปนี้นะครับ ถึงฤดูกาลต่อนกเต็มร้อยแล้วนะครับผมช่วงนี้นกป่ากำลังหาวนะครับ หาวครับผมนกโอ้ยใจหายกันนะครับผมอาจารย์ ปล่อยมันก็ได้นะครับผม ตัวละ 4,500 ครับ หาอย่างได้ครับไป สิปล่อยนกตัวรักนะครับ ตัวนี้ในราคาเลือกเลี้ยงนะครับ ตัวนี้พอมันขายไป 15,000 ครับ ส่วนตัวแรกพอขายไป 25,000 ครับ ราคาจริงนะครับ กว่าจะมาเป็นเจ้าหน้าบิวได้อ้าว ตัวนี้เป็นลูกเกิดนะครับผมลูกเกิดผมทั้งสองตัวเลยนะครับที่ผมเปิดแบ่งไปนะ ถ้าเอาสองตัวผมเอาน้ำ 8,000 บาทนะครับสองตัวนะครับ ค่าส่งก็จะ500 บาทนะครับผมสองตัวเป็น 8,500 นะครับ ใจหายครับผมอาจารย์ กับประมาณนี้นะครับผม ก็โอเคครับผมครับเบิ่งนกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ เรื่องด้วย หน้าที่การงานนะครับผม ที่ต้องไปเฮ็ดนะครับผม ม่วนนี้ของเล่นเอาไว้ที่หลังนะครับ คลิปนี้ก็จะ โดนเติบไปแล้วครับผม กลัวจะได้ มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับก็จะฝากเลิกติดตามกันนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องทั้ง700กว่าคนนะครับผมผู้ติดตามนะครับ ที่ คอย support มาตลอดนะครับ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาด ก็น่าได้ลงไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้ามีหยังผิดพลาดก็จะ บ่ได้แบ่งนกก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งคือเก่านะครับผม ในใจหนึ่งก็อยากเอาไปฝากไว้กับหมู่กับพวกนะครับผม แต่ว่าก็จำเป็นต้องใช้เงินคือเก่านะครับ คือว่านะครับ ตัวนี้บ่ได้บรรยายความทุกข์ให้ฟัง <laughs> เว้าให้ฟังจากใจจริงนะครับผม ก็ บ่มีหยังหลายครับผม ฝาก ซอยอุดหนุนกันแหน่เด้อครับผม เพื่อถือว่าส่งค่ารถซะครับผม เป็นนกโตตัวรักของผมนะครับผม ฝากอาจารย์ดูแลต่อนะครับผม ไผได้ไปบ่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นนกต่อตัวรัก แล้วก็ทั้งตัวรักนะครับผม สายเลือดดีทั้งคู่นะครับผม ถ้าเป็นไก่ก็เป็นสายเลือดเงินล้านนะครับผม เอา ก็สรุปคลิปนะครับผม สรุปคลิปก็จะมี นก ต่อตัวรักนะครับผม เจ้าหน้าบิวนะครับผม แล้วก็เจ้าซูเปอร์แมนนะครับผม ลูกชายฟินแลนด์นะครับผม แล้วก็นกเขาชวาหนึ่งต่อนะครับผม แล้วก็มือปืนคู่ละ200 บาทนะครับผม หรือว่านกเขาแขกมีสี่คู่นะครับผม สี่คู่ แล้วก็นกตัวเมียสองตัวนะครับ สองตัวครับผม เอาตัวละ 1,000 บาทนะครับผม พอนะครับผม ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จากใจ JM นกเขาใหญ่นะครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับผม ขอบคุณอาจารย์ที่จะปิดนะครับผม ล่วงหน้าไปในคลิปนี้เลยนะครับผม ก็จะบ่มี คลิปให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนะครับผม ต่อจากนี้ไปโดนเติบอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็จะค่อยอัปเดตเบิ่งนะครับผม จะอัปเดตให้พี่ให้น้องเราเบิ่งอยู่ดอกนะครับผม ให้เลิกมันเลิกบ่ได้ดอกครับผม แต่ว่า มันเสียดายอนาคตนะครับ จะเอามาขังแช่ไว้จั่งซี้ก็บ่ได้ครับผม จะสมลูกก็ บ่มีไผเบิ่งให้นะครับผม เอา ก็แค่นี้นะครับผม อาจารย์ คลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม บ่ได้ตัดต่อนะครับ เอาแบบเรียวๆ เพียวๆ เลยนะครับผม 0644715945 นะครับผม JM นกเขาใหญ่ก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ